ด้วยเหตุจำเป็น4ประการดังกล่าวศาลอาญาจำเป็นต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาเพราะต้องส่งให้ศาลฎีกาเป็นผู้สั่งในเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหตุคดีอยู่ในอำนาจของศาลฎีกานั่นเอง การเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีหลายๆครั้งจึงมีเหตุสำคัญและจำเป็นทั้ง4ประการ และเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ได้เกิดจากความผิดของนายธาริตที่จะหลบเลี่ยงไม่ไปฟังคำพิพากษา8 กรกฎาคม 2566 นายธาริต เพ็งดิษฐ์อดีตอธิบดี DSI และตัวแทนญาติคนตาย 99 ศพได้แถลงผ่านสื่อมวลชนร้องขอศาลฎีกาให้คืนความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิต 99 ศพและครอบครัวผู้ตายกับผู้บาดเจ็บอีกกว่า 2,000 คนในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 2553 99 ศพสมควรได้รับคืนความยุติธรรมและพ้นจากตราบาปว่าเป็นผู้ผิด ประเด็นที่ 1 สืบเนื่องจากเหตุการณ์ชุมนุมของนปช.เมื่อช่วงเมษาพฤษภา 53 ศูนย์สอช.โดยนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพได้ออกคำสั่งให้ทหารใช้อาวุธปืนสงคราม M16 เข้าสลายการชุมนุมซึ่งถือว่าเป็นคำสั่งให้ทำร้ายประชาชนทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่า 2,000 คนและเสียชีวิต 99 ศพจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งมีข้าพเจ้านายธาริตเป็นอธิบดีในขณะนั้นจำเป็นต้องเข้าทำหน้าที่เพื่อรักษาความยุติธรรมด้วยการดำเนินคดีต่อผู้ออกคำสั่งให้ทำร้ายประชาชนในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 และ 289 จากการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวของข้าพเจ้าในนามอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในขณะนั้นส่งผลให้ผู้ต้องหาในคดีนี้คือนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพยื่นฟ้องข้าพเจ้าและพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้ทำหน้าที่ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแล้วถูกฟ้องกลับ และถูกดำเนินคดีตามปอาญามาตรา 157 และ 200 อาจก่อให้เกิดลัทธิเอาอย่าง ด้วยการใช้ช่องโหว่ของกฎหมายมาตรา 157 และ 200 ฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะกลายเป็นแบบอย่าง ที่กระทำความผิดแล้วไม่ต้องรับผิด เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐกลัวที่อาจจะต้องรับโทษอาญาเสียเอง ข้าพเจ้าจึงได้ร้อง ต่อศาลขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าปอาญามาตรา 157 และมาตรา 200 นั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยยื่นคำร้องผ่านศาลฎีกาซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 212 บัญญัติไว้ชัดเจน นี่เป็นไฮไลท์ของเรื่องในวันนี้เหมือนกันนะครับว่าศาลยุติธรรมจะต้องส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นั่นคือคู่ความคดีนี้มีอยู่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือ ท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพที่ถูก DSI ดำเนินคดีแล้วอัยการฟ้อง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผมกับเจ้าหน้าที่ซึ่งถูกทั้งสองท่านฟ้องกลับ ซึ่งเรื่องราวในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคนตายเป็นหลักเป็นประธานสำคัญ ทางญาติผู้ตายก็เลยร้องขอเข้าเป็นคู่ความฝ่ายที่3ไม่ได้เป็นทั้งโจทก์และจำเลยแต่ขอเข้ามาในฐานะเป็นผู้เสียหายในคดี อันนี้เหตุประการที่3แล้วนะครับที่มีการเลื่อนคดีประการที่4จำเลยตัวผมเองเนี่ยยื่นขอให้ศาลยุติธรรมส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากฎหมายที่ใช้บังคับกับคดีขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุจำเป็น4ประการดังกล่าวศาลอาญาจำเป็นต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาเพราะต้องส่งให้ศาลฎีกาเป็นผู้สั่งในเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหตุคดีอยู่ในอำนาจของศาลฎีกานั่นเอง การเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีหลายๆครั้งจึงมีเหตุสำคัญและจำเป็นทั้ง4ประการ และเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ได้เกิดจากความผิดของนายธาริตที่จะหลบเลี่ยงไม่ไปฟังคำพิพากษา